สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปพบกับผู้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับตะวันอ้อมข้าวนะคะ ว่ามันเกิดยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาสอบถามผู้รู้ที่เกี่ยวกับเรื่องตะวันอ้อมข้าวนะคะปะยาปะยาปะยารู้จักตะวันอ้อมข้าวเปล่า
รู้จ้า
แล้วมันเกิดยังไงอะ
ก็มันจะเกิดขึ้นทางทิศตะวันออกก็อ้อมไปทางใต้หน่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ ทำไร่ทำนาข้าวกำลังตั้งท้อง ตะวันก็จะอ้อมข้าวแล้วก็ไปตกทางทิศตะวันตก
และอากาศมันจะมืดกว่าปกติใช่ไหม
เออ เออใช่ลูกใช่
โดยสรุปแล้ว ทุกวันที่ 21 ธันวาคม วันเหมายันหรือตะวันอ้อมข้าว จะเป็นวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ และตกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้มากที่สุด จึงทำให้ประเทศแถบขั้วโลกเหนือมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ แต่ในทางกลับกันทำให้ประเทศแถบขั้วโลกใต้ได้รับแสงอาทิตย์มาก ส่งผลให้อากาศร้อนกว่าปกติ และจะมีกลางคืนที่ยาวนานกว่ากลางวัน
ค่ะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ตะวันอ้อมข้าวที่เราได้สอบถามจากผู้รู้ค่ะ